สวัสดีครับ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่ผมว่าน่าจะโดนใจ หรืออาจจะสะท้อนความกังวลลึกๆ ของผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านเลย คือคำถามที่ว่าลูกเรากำลังหลงทางอยู่หรือเปล่า หรือว่าที่เลือกเรียนไปเนี่ย พอเรียนเรียนไปแล้วจะรู้ตัวไหมว่ามันไม่ใช่
อืม ใช่เลยค่ะ เป็นคำถามที่ได้ยินบ่อยมาก
ครับ แล้วมันก็พ่วงไปถึงเรื่องภาวะหมดไฟหรือ burnout ที่เราเห็นกันเยอะขึ้นนะ ในเด็กยุคนี้
ค่ะ ซึ่งจริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะคะ
ใช่ครับ เพราะมันอาจจะนำไปสู่การต้องเปลี่ยนเส้นทางกลางคัน ที่เราเรียกกันว่าซิ่วเนาะ
ค่ะ เสียทั้งเวลาทรัพยากรด้วย
แล้วที่สำคัญคืออาจจะกระทบจิตใจระยะยาวได้เลย วันนี้เราเลยจะมาลองสำรวจแนวทางหนึ่งครับ ที่น่าสนใจมาก ๆ จากข้อมูลที่เราได้มาจากโครงการ Cyborg University ที่เขาทำงานร่วมกับเพจ ลุงวิศวกรสอนคำนวณ แล้วก็จากประสบการณ์ของรุ่นพี่ ๆ ที่เขายื่น portfolio TCAS ติดสำเร็จมาแล้วด้วย โดยเฉพาะเราจะมาโฟกัสกันที่จุดเริ่มต้นเลยครับ จุดแรกสุดคือโมดูล1 Discovery and Foundation ว่าไอ้โมดูลแรกเนี่ยมันอาจจะเป็นกุญแจหรือเป็นคำตอบในการคลายปมปัญหาพวกนี้ได้ยังไงบ้าง
ค่ะ ประเด็นเรื่องจุดเริ่มต้นนี่สำคัญมากจริง ๆ นะคะ จากข้อมูลที่เราดูดูกันมาเนี่ยโมดูลหนึ่งของโครงการเนี้ยเขาออกแบบมาเพื่อรับมือกับความกังวลที่ว่ามาโดยตรงเลยค่ะ คือแทนที่จะรีบพุ่งไปทำผลงาน ไปล่าเกียรติบัตรอะไรแบบนั้นเนาะเขากลับมาเน้นที่การค้นหา แล้วก็วางรากฐานความเข้าใจในตัวเองก่อนเลยค่ะ เป็นอันดับแรก
อ๋อครับ เพราะอย่างที่เราพอจะทราบกันอยู่แล้วว่า TCAS รอบ1 Portfolio เนี่ย มันไม่ใช่แค่การเอาเกียรติบัตรมาโชว์ หรือทำแฟ้มสวยๆ อย่างเดียว
ใช่ค่ะ ใช่
มูลหลาย ๆ ที่ก็บอกตรงกันว่ากรรมการเขาอยากเห็นเด็กที่มี passion มีความมุ่งมั่นจริง ๆ ในสาขานั้น
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่แค่ตามกระแสหรือแบบยื่นๆไปก่อน ผลงานอาจจะไม่เกี่ยวเลยก็มี
ครับผม
ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลยที่โมดูลหนึ่งเขาเข้ามาช่วย วัตถุประสงค์หลักๆ เลยนะคะ ก็คือไม่ใช่แค่ทำแบบทดสอบความถนัดทั่ว ๆ ไปผิวเผิน แต่มันคือการขุดลงไปให้ลึกค่ะ เพื่อทำความเข้าใจจริง ๆ ว่าศักยภาพน้องคืออะไร สนใจอะไร สไตล์การเรียนรู้เป็นแบบไหน ก่อนที่จะไปลุยทำโปรเจกต์ในโมดูลถัดๆไป
โอ้โห ฟังดูลึกซึ้งกว่าแค่ทำแบบทดสอบออนไลน์ทั่ว ๆ ไปเยอะเลยนะครับ แล้วกระบวนการที่ว่าขุดลึกเนี่ยครับ มันมีขั้นตอนมีวิธีทำยังไงบ้างครับ
ค่ะ กระบวนการเขาค่อนข้างละเอียดนะคะ มันเป็นการผสมผสานกันระหว่างเทคโนโลยีกับผู้เชี่ยวชาญที่เป็นมนุษย์จริง ๆ เริ่มจากมีการคุยเบื้องต้นกับครอบครัวก่อนเลยค่ะ เพื่อให้เข้าใจตรงกันตั้งเป้าหมายร่วมกัน
อ๋อ ให้ผู้ปกครองกับน้องเห็นภาพเดียวกันก่อน
ใช่ค่ะ จากนั้นน้องๆ จะได้ทำสิ่งที่เรียกว่าภารกิจออนไลน์ 14 ภารกิจ ซึ่งทำผ่าน Mentor AI ค่ะ เป็นเหมือนพี่เลี้ยง AI อัจฉริยะ ตัว AI นี้ก็จะช่วยสำรวจมิติต่างๆ เลยค่ะ ทั้งความสนใจ วิธีคิด การแก้ปัญหา การตัดสินใจอะไรพวกนี้
อืมอืม ใช้ AI ช่วยเก็บข้อมูลในมุมกว้างก่อน
ใช่ค่ะ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือข้อมูลเชิงลึกจาก AI เนี่ยมันไม่ได้จบแค่นั้นนะคะ
ครับ ยังไงต่อครับ
ข้อมูลตรงเนี้ยจะถูกส่งต่อไปให้นักจิตวิทยาคลินิกวิชาชีพค่ะ
โห มีนักจิตวิทยาด้วย
ใช่ค่ะ เป็นนักจิตวิทยาที่มีประสบการณ์ด้านการศึกษาโดยตรงเลยนะคะ ท่านจะมาช่วยวิเคราะห์ ตีความข้อมูล AI อย่างละเอียดอีกที ก่อนที่จะนำไปสู่การประชุม 5 ฝ่าย
5ฝ่ายเลยเหรอครับ มีใครบ้างครับนั่น
ค่ะ ก็จะมีนักจิตวิทยาท่านเดิม ผู้ปกครอง ตัวน้องนักเรียนเอง แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านการวางแผนการศึกษา แล้วก็พี่อะตอมค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ TCAS อันดับหนึ่งที่มีประสบการณ์ตรง ทั้ง 5 ฝ่ายก็จะมาสรุปผลข้อมูลทั้งหมด แล้วก็วางแผนเส้นทางที่เป็นรูปธรรมร่วมกันค่ะ
โห ละเอียดมากครับ ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่า นี่มันคือการพยายามแก้ปัญหาไอ้เรื่อง หาตัวเองไม่เจอ หรือกลัวเลือกผิดทางที่ต้นตอจริง ๆ เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
คือใช้ทั้ง AI ช่วยเก็บข้อมูล แล้วก็มีทั้งนักจิตวิทยา มาช่วยตีความในเชิงลึก เพื่อให้ได้ทิศทางที่มันน่าจะใช่กับน้องคนนั้น จริง ๆ ก่อนจะไปลงแรงในขั้นต่อไป
ถูกต้องค่ะ มันคือการหาทิศทางที่เหมาะสมที่สุดก่อน
แต่กระบวนการมันละเอียดขนาดนี้ มันจะใช้เวลานานไหมครับ กลัวว่าจะไปกระทบการเตรียมตัวสอบ หรือการเรียนปกติของน้องๆ หรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ จากข้อมูลที่ได้มานะคะ กระบวนการนี้เขาออกแบบมาให้มันผสานไปกับการเรียนปกติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้เวลาแบบหักโหมต้องโดดเรียนมาทำอะไรแบบนั้น แต่จะเน้นความต่อเนื่องมากกว่า
อ๋อ โอเคครับ
แล้วผลลัพธ์ที่ได้จาก Module 1เนี่ยนะคะ ก็คือแผนที่นำทางส่วนบุคคล หรือ personalized roadmap เลย ที่จะระบุเลยว่าแนวทางสาขาไหนที่น่าจะเหมาะกับน้องคนนี้ แล้วก็ยังมีโครงร่างแผนการพัฒนา portfolio เบื้องต้นให้ด้วยค่ะ
อ๋อ เป็นแผนพอร์ตที่มันสอดคล้องกับตัวตนความถนัดจริง ๆ ของน้อง
ใช่ค่ะค่ะ ซึ่งตรงนี้มันสำคัญมาก เพราะมันช่วยลดความเสี่ยงที่เราเจอบ่อยๆ เลยคือ เด็กทำ portfolio ดูดีมาก แต่เอ๊ะ มันไม่สะท้อนตัวตน หรือไปเลือกสิ่งที่จริง ๆ ไม่ได้ชอบขนาดนั้น
อืม จริงครับ พอเรียนไปก็ไม่มีความสุข
ใช่ค่ะ เรียนไปแล้วไม่มีความสุขหรือรู้สึกว่าไม่ใช่ สุดท้ายก็อาจจะต้องซิ่วอยู่ดี
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพแล้วครับ มันเหมือนเป็นการติดกระดุมเม็ดแรก ให้มันถูกเม็ดที่สุด เท่าที่จะทำได้เนาะ
ใช่เลยค่ะ ภาพนั้นเลย
พอกระดุมเม็ดแรกถูก การเดินทางที่เหลือ ไม่ว่าจะในโมดูล 2 ที่สร้างโปรเจกต์โมดูล 3 ที่เตรียมพอร์ตเตรียมสัมภาษณ์ หรือแม้แต่ชีวิตในมหาวิทยาลัยจริง ๆ หลายปีข้างหน้า มันก็น่าจะมีแนวโน้มที่ราบรื่นขึ้น ตรงเป้าหมายมากขึ้น
ค่ะ ลดโอกาสเกิดปัญหาที่คุณพ่อคุณแม่หลายท่านกังวลตั้งแต่เนิ่นๆเลย
อืมอืมอืม
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ จากการที่เรามาดูข้อมูลชุดนี้กันนะคะ คือปรัชญาเบื้องหลังของเขาเลย ที่ให้ความสำคัญกับการลงทุนเวลา เพื่อการค้นพบและเข้าใจตัวเองเป็นอย่างแรกสุด
ครับ ลงทุนกับการรู้จักตัวเองก่อน
ใช่ค่ะ ก่อนที่จะไปทุ่มเททรัพยากรอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นเงิน เวลา แรงกายแรงใจไปกับการสร้างผลงาน หรือไปพัฒนาทักษะเฉพาะทาง มันเหมือนเป็นการเพิ่มโอกาสให้แน่ใจว่าเส้นทางที่เรากำลังจะเดินไปเนี่ย มันเป็นเส้นทางที่ใช่สำหรับเราจริง
ผมว่ามันเป็นการเปลี่ยนมุมมองที่น่าสนใจนะครับ จากเดิมที่อาจจะโฟกัสแค่ว่าทำยังไงก็ได้ให้สอบติด ให้เข้ามหาวิทยาลัยดัง ๆ ให้ได้
ๆ อืมค่ะ
เปลี่ยนมาเป็นทำยังไงให้เราได้เรียนในสิ่งที่ใช่ เรียนแล้วมีความหมายมีความสุขในระยะยาว เพราะผมก็เคยเห็นเคสนะครับ เด็กเก่งๆเลยทำ portfolio ดีมาก ได้รับรางวัลเยอะแยะ แต่สุดท้ายเรียนไปปี 2 ปีก็ซิ่ว เพราะว่าข้างในลึกๆ มันไม่ใช่จริง ๆ
ใช่ค่ะ มีเยอะเลยค่ะแบบนั้น
การที่มาเน้นที่ข้างในก่อนแบบโมดูลหนึ่งนี้ ก็ถือว่าน่าสนใจมากครับ
ค่ะ เป็นการแก้ที่ต้นเหตุจริง
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันพอสมควรเลยนะครับ ถึงความสำคัญของการวางรากฐาน การค้นหาตัวเอง โดยเฉพาะผ่านโมดูล one ของโครงการ Cyborg University ซึ่งฟังแล้วมันก็น่าคิดต่อนะครับว่า ถ้าการรู้จักตัวเองมันสำคัญขนาดนี้จริง ๆ เนี่ย ระบบการศึกษาในภาพรวมของเรา ควรจะส่งเสริมกระบวนการค้นหาตัวเองแบบนี้อย่างจริงจังตั้งแต่ในโรงเรียนเลยได้ไหม
ๆ อืม น่าคิดค่ะ
ตั้งแต่เนิ่นๆเลย ก่อนที่จะมาถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญมาก ๆ อย่างตอน TCAS ด้วยซ้ำไปเนาะ
ค่ะ อาจจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก ๆ ในระยะยาวก็ได้นะคะ
ครับ ก็น่าจะเป็นอีกประเด็นที่เราอาจจะได้มาคุยกันต่อในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ